ค่ะก็จะเป็นการจำลองเหตุการณ์การปฐมพยาบาลที่เกิดอุบัติเหตุข้อเท้าเคล็ด และบาดแผลที่มือค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี กลุ่มของพวกเราก็จะมาทำการจำลองสถานการณ์การปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยมีสถานการณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ
เรียนเสร็จแล้วกินข้าวกันไหมอ่ะ
กินที่ไหนอ่ะ
ร้านเดิมไหม
เออเออเออก็ดีก็ดีก็ดี
วันนี้อ่ะ เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ
อ้าวอะไรอีกแล้วเนี่ย
เป็นอะไร
เฮ้ยเลือดออกด้วยนี่
มีแผลอ่ะ
ตายแล้ว
เจ็บเท้าด้วยเหรอ
เจ็บตรงไหนมั่งนี่
โอ๊ย เจ็บเท้า
เฮ้ยเจ็บเท้าเลือดออกด้วยเอางั้น
โอ๊ย มีแผลด้วย
เอาไปเข้าร่มดีกว่าปะพยุงพยุง
ไปนั่งโต๊ะนี้ตรงนู้นอ่ะ
พยุงขึ้น
โอ๊ย โอ๊ย ตรงไหนเนี่ย จะนั่งตรงไหนเนี่ย
เอาตรงนี้ดีกว่า
ค่อยๆนั่งนะ
ค่ะสำหรับการพันมือโดยผ้าสามเหลี่ยมนะคะ ก็เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่บาดแผลก่อนที่จะนำผู้ป่วยส่งไปทำแผลที่โรงพยาบาล โดยมีวิธีทำดังนี้ค่ะ 1. วางมือที่บาดเจ็บลงบนผ้าสามเหลี่ยม จับมุมยอดของผ้าสามเหลี่ยมลงมาด้านฐานจรดบริเวณข้อมือ 2. ห่อมือโดยจับชายผ้าทั้งซ้ายและขวาไขว้กัน และ 3. ผูกเป็นเงื่อนพิรอดตรงบริเวณข้อมือ ค่ะสำหรับการปฐมพยาบาลข้อเท้าเคล็ดเราก็จะทำการปฐมพยาบาลโดยใช้ผ้าพันแผลแบบม้วน เราก็จะพันเป็นรูปเลข 8 หรือ Figure of Eight ตามหลักการปฐมพยาบาลการพันแผล ก่อนที่จะนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลต่อไปตามลำดับดังนี้ค่ะ 1. ใช้มือขวาหรือซ้าย จับม้วนผ้าให้ชายผ้าอยู่ข้างล่าง พันรอบ 2-3 รอบ 2. พันขึ้นไปเป็นเกลียว แล้วอ้อมกลับเป็นรูปเลข 8 3. พันขึ้นไปโดยให้ผ้าเหลื่อมกัน ให้ลายขนานกัน 4. ระวังไม่ให้เกิดรอยย่น ไม่พันผ้าแน่นจนเกินไป 5. เมื่อสิ้นสุดการพัน พันรอบประมาณ 2-3 รอบ ติดเข็มกลัดหรือผูกชายผ้าให้เรียบร้อย
เอาพวกเธอเป็นอะไรกันน่ะ
อ๋อพอดีเพื่อน
อ๋อพอดีเพื่อนหกล้มน่ะ
หกล้ม อ๋อ มือมีบาดแผลแล้วก็ข้อเท้าเคล็ดน่ะ
เขาเรียกรถพยาบาลหรือยังอ่ะ
ยังเลยเพิ่งจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จ
งั้นเราโทรให้นะ
จ้าได้ได้
รอแป๊บนึง ฮัลโหล สวัสดีค่ะใช่รถ169ไหมคะ ค่ะ ช่วยมารับผู้ป่วยที่ห้วยม่วงหน่อยค่ะ ค่ะ พอดีหกล้มนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ไหม
ได้
อ๋อป้างั้นเราพยุงไปรอเลยเร็วรถมาแล้ว
ปะปะปะเร็วๆได้จ้ะ
รองเท้าด้วย